สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะ พี่น้อง วันนี้ประดมพาพี่น้องมาแวะชม โครงการบ้านพักตากอากาศบ้านอินตะวันค่ะพี่น้อง ริมเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี มาแวะเบิ่งค่ะว่าโครงการเพิ่นไปฮอดไส ขณะนี้กำลังตกแต่งขอบสระค่ะพี่น้อง ตกแต่งขอบสระ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยอยู่กำลังอยู่ ในขั้นดำเนินการค่ะพี่น้อง ย่างเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกช่างเพิ่นทำงานค่ะ พอดีมาพ้อ พระเอกตัวน้อยๆตัวเล็กๆดิค่ะ ซอยคุณยายเฮ็ดเวียกอยู่ ก็เลยสังเกตพฤติกรรมการทำงานของเพิ่น พาพี่น้องเบิ่งค่ะ พฤติกรรม หนูเจ้าหนูตัวน้อยๆ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง ยังน้อยๆอยู่เด้ค่ะ อายุก็สิประมาณ ห้าปีนี่ล่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งเพิ่นการทำงานของ เจ้าหนูตัวน้อยๆ นี่ค่ะ เจ้าหนูตัวน้อยนี่เฮ็ดทำงานนี่ด้วยความสมัครใจค่ะบ่ได้บังคับให้เฮ็ด เพิ่นเห็นคุณยายเพิ่นเฮ็ดก็ขอเฮ็ดขอทำนำ ถ้าบ่ให้เฮ็ดให้ทำก็บ่พอใจก็เลยปล่อยเบิ่งวิธีการตักดินแบบคล่องเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะเด็กน้อยบ้านเฮาเห็นผู้ใหญ่เฮ็ดผู้ใหญ่ทำหยังก็อยากเฮ็ดอยากทำนำ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ฝึกฝนไว้แต่น้อยค่ะพี่น้อง จากหิ้วมาเป็นยก เพิ่นเห็นกล้องเพิ่นก็แฮ่งเข้มแข็งขึ้น เออเทตรงนั้นลูกเทตรงนั้น เออตรงรูปๆเลยลูก เออเก่งมากเลย ให้คุณยายถ่ายทำคลิปหน่อยนะ เอาไป ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหนูน้อยตัวเก่ง หนูน้อยคนเก่ง ยังล่ะ เขียด ใส่ล่ะ เอาเขียดอีโม่ตัวนั้น เขียดอีโม่น้อยตัวนั้น เขียดอีโม่น้อย อ่ามีเขียดอีโม่
ยายปูคึด
อืมปล่อยมันไป เออ นะ เก่งเก่งเก่ง โอ้ยเก่งจังเลยเก่งมากเก่งมาก อ่าวิธีตักวิธีตักนาน เฮ็ดเป็นซะด้วย เก่งมากลูก
ข้างล่างหาไม้
เออพูดแบกเอา เพิ่นบ่หิวได้เพิ่นเพิ่นแบกเอา เก่ง ตัวน้อยๆเก่งๆนี่คุยน้ำจักบาทแน่
สวัสดีจ้าน้อง น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อพิตาพวก
ชื่ออะไรนะคะ
พิตาพวก
ชื่อเล่นชื่อกำปั้น
ใช่
ชื่อเล่นชื่อกำปั้นครับ เรียนอยู่ชั้นไหนลูก
อยู่อนุบาลเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสาม
ครับผม วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ต้องเธอไปแข่งกีฬา
คุณครูไปแข่งกีฬาก็เลยไม่ให้นักเรียน ตัวเล็กไปอยู่ชั้นไหนลูก
อยู่ชั้นอนุบาลสาม
ครับผม
ครับผม
วันนี้วันมาวันนี้มาทำอะไร
มาทำงาน
ทำงานทำงานช่วยคุณตาคุณยายเหรอ
ใช่
เออทำอะไรมั่งวันนี้ วันนี้ทำอะไรมั่ง
ทำงาน
ทำงานทำอะไรอ่ะเช่น
ทำงาน แม่ยุกก้อนอิฐแม่ยุกก้อนอิฐ
เอออ่ะพูดไปทำอะไรมั่งวันนี้
ทำงาน งาน
ขนขนอะไร ขนดิน
ใช่
แล้วก็เก็บอะไรอีกลูก
เก็บก็เก็บเก็บเก็บปูน
เก็บปูน
คุยกันแล้ว ประดมก็เลยให้ถูบ้านซะเลยนี่ให้ออกกำลังกายให้ถูบ้าน เล็กๆน้อยๆค่ะประดมนำมาให้พี่ให้น้องได้รับชมออนซ่อนเล็กน้อยรู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่รับชมขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจค่ะ ที่มอบให้บ้านพยุวงศ์มาตลอด คลิปหน้าพอกันไหมค่ะพี่น้องคลิปนี้โชคดีมีชัยค่ะพี่น้องมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ